x-ray ไหมคะ มีค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ x-ray ธรรมดานะ ให้ดูหน้าตาน้องก่อนนะคะนำเข้ามาจากเกาหลีแล้วก็เครื่องใหญ่มากอันนู้นจะสุดเพดานไปแล้ว แล้วก็ x-ray 2มิติก็ได้ 3 มิติก็ได้ 2 มิติก็คืออย่างนี้ ฟิล์ม pano เห็นฟันทุกซี่ในช่องปาก หรือจะเป็นฟิล์ม cephalometric นะคะ คือเห็นโครงกระดูกแล้วก็ขากรรไกรด้านข้าง แต่ว่าที่โหดกว่านั้นก็คือเขาสามารถ x-ray 3มิติได้ก็คือ CT scan เนี่ยเราก็จะเห็นโครงกระดูกขากรรไกรของคนไข้เป็นแบบ 3 มิติแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นภาพตัดขวางคือเห็นทุกแนวเลย ซึ่งอันนี้ก็จะปลอดภัยกับคนไข้มากๆนะคะ ในกรณีที่คนไข้มีฟันฝัง หรือว่าต้องการทำรากเทียม มันจะสามารถเห็นเส้นเลือดเส้นประสาทได้ ถ้าที่ขอนแก่นก็มีเครื่องอย่างนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะ อาจจะประมาณ 10 ที่นี่แหละ แต่ที่กรุงเทพก็คือจะมีค่อนข้างหลายที่แล้วนะคะ แต่ว่าที่สาขาที่กรุงเทพนนท์ที่เพิ่งเปิดใหม่นัดก็ลงทุนที่จะลงตัว CT scan แบบนี้เข้าไปเหมือนกันค่ะ
ก็ถ้าเกิดใครอยากมาผ่าฟันคุดผ่าฟันฝังหรือว่าทำรากเทียมที่ทูธลักค์ก็ยินดีนะคะ มี2สาขาค่ะ สาขาขอนแก่นปากซอย8สาขากรุงเทพนนท์ติด MRT แยกติวานนท์ทางออก3นี่ก็ไป